สวัสดียามเช้าที่บ้านสวนลุงติ่งครับ ทราบแล้วนะครับว่าบอนที่งอกมาเองจากเศษวัสดุปลูกเก่าเนี่ยคือ บอนเพชรเจ็ดสีนะครับ ที่เป็นประกายเพชรเพชรสวยๆเหลืองๆเนี่ยนะครับ แตกอยู่บนผิวเขาอย่างเงี้ยนะครับ สวยมากๆเลยนะ เนี่ยนะครับ ต้นนี้ก็คือยังไม่โดนหนอนกินนะ เขางอกมาสองต้นนะครับ เพื่อนๆจากกล่องโฟมเก่ากล่องเนี้ย แล้วก็ เนี่ยนะครับ ต้นนี้ก็คืองอกมาแล้วนะ แต่ว่ามีเหมือนกันนะ เรียบร้อยหมดนะ แต่ว่าเมื่อวานโดนกินน้อยกว่านี้นะครับ แต่เช้านี้เนี่ยเรียบร้อยนะ เมื่อวานผมหาตัวหนอนไม่เจอนะ ก็เลยไม่ได้ยกเขาหนีออกมานะครับ แต่ตอนนี้ยกหนีออกมาไว้ที่อื่นแล้ว ตัวหนอนก็ยังไม่เห็นนะ ไม่รู้ว่าจะยังไง นี่นะครับ นี่เป็นของต้นนี้ทั้งต้นนะ มีอยู่ประมาณสี่ใบนะครับ เนี่ย ก็มีใบนี้ใบเดียวนะที่ กัดสีสวยแล้วนะครับนะ แล้วก็ต้นนี้ก็ สี่ใบเหมือนกันนะ เห็นไหมเพื่อนๆ แต่ว่าเนี่ยนะครับ ทุกใบโดนกินไปหมดแล้วนะครับ เพราะว่าปล่อยไว้นะ ไม่ได้ไปเนี่ยนะสามใบ แล้วก็ใบสุดท้ายก็เนี่ยจะโกนแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวไม่เป็นไรนะครับ เขาคงปรับตัวแล้วก็กลับมาได้ใหม่นะครับ เรื่องมันก็มีอยู่ว่านะครับ ตอนที่เราขนต้นไม้กันมาที่บ้านเนี่ย มันมีกล่องโฟมกล่องเนี้ยที่เป็นเศษวัสดุเก่านะครับ แล้วก็ ก็ยังไม่รู้ว่ามีอะไรแล้วตามธรรมชาติของบอนสีหรืออะไรพวกเนี้ย เขาจะยุบตัวไปจนหายไปอ่ะนะ เราก็เลยไม่ทิ้งเศษวัสดุพวกนี้นะครับ เพื่อนๆก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดมีเศษวัสดุพวกเนี้ย อย่าไปทิ้งนะครับ เพราะว่าต้นไม้เก่าๆที่เรา เก็บรักษาไว้เนี่ย บางทีเขาก็จะฟื้นขึ้นมาโดยที่เราไม่ต้องรู้ตัวเลยนะครับ ว่าเขาจะกลับมานะ เนี่ยนะครับ ตอนที่เขางอกมาใบๆมันก็เขียวๆแบบนี้ไง เราก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะฮะ เห็นไหม เดี๋ยวมาดูลักษณะของเขานิดนึงนะเพื่อนนะ สุดท้ายเนี่ยเขาคือ เนี่ยนะครับ ก้าน ก้านใบล่าสุดของเขาเห็นไหม ใบที่สี่เนี่ยนะครับ เขาโชว์ความงามออกมาแล้วนะ ก็เลยส่งไปถามเพื่อน ที่ยกมาด้วยกันวันนั้นนะครับ ที่เขา ยกกล่องนี้มา เขาก็บอกว่าอ๋อเนี่ยมันคือเพชรเจ็ดสีนะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะโดยรวมก่อนนะครับเพื่อน นี่นะครับ ตัวกลางใบก็จะเป็น กัดสีแบบนี้เหมือนกันนะ แต่ที่สำคัญตรงที่สวยที่สุดเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นตรงประกายเพชรวิบวับเนี่ยนะฮะ ที่อยู่ออกมาแล้วก็มีเศษเป็นกระเด็นกระเด็นกระเด็นออกไป เนี่ยนะครับ สวยมากๆ ส่วนก้านใบเขาอันนี้จะออกชมพูนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะ โอ้ย เนี่ยนะครับ เห็นไหมเป็นชมพูนะ ออกชมพูเลยนะครับ ก็เป็นลายลายอารมณ์ ตอนแรกผมเห็นนะผมเห็นว่ามันเป็นลายคล้ายๆกับ พวกพญาจงอางอะไรพวกนี้นะครับ แต่ผมว่าเขาน่าจะใหญ่ได้มากกว่าเยอะนะ ถ้าเขาเป็นบอนกระดาษหรือเป็นอะไรพวกนี้นะ นี่นะครับ ใต้ใบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะ นี่นะก้านใบเขาเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆสวยมากเลยดูดิ โอ้เห็นแล้วแบบ โอ้สวยมากอะนะ ถ้าเกิดเป็นใบใหญ่ๆแล้วก็มีสักเป็นพุ่มหนึ่งนะครับโอ้อลังการเลยนะเนี่ย เดี๋ยวว่าจะแยกออกจากดินชุดนี้แล้วก็เดี๋ยวเอาไปลงกระถางเดี่ยวสักทั้งคู่สองต้นนี้เลยนะครับ อ่า นี่ต้นนี้ก็ก้านใบก็เป็นสีเดียวกันเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยนะเป็นสีอย่างนี้นะ แต่อันนี้คือเละไปแล้วอะนะหนอนกัดแต่ก็ยังมีเห็นความกระจายของ สีที่แบบ เรียบร้อยดีแล้วนะครับเห็นไหม ก็ไม่เป็นไรนะกินไปได้กินไปนะครับเดี๋ยวก็งอกใหม่นะ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะสำหรับบอนเพชรเจ็ดสีนะ เพชรเจ็ดสีนะครับเป็นเพชรจริงๆเลยนะเหมือนเหมือนประกายเพชรเพชรจริงๆเลยนะเนี่ยนะครับ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ